สวัสดีนะครับผมก็พบกันกับ Yu-gi-Oh! Duel Links นะครับผมในวิดีโอนะครับผมนะอันนี้ผมจะมีวิธีการวิดีโอนี้จะแนะนำสำหรับผู้เล่นมือใหม่ในเรื่องเกี่ยวกับการ หาเพชรนะครับผมแล้วก็วิธีการได้เพชรมานะครับผมว่ามีอย่างไรบ้างนะครับผมนะ อธิบายไว้ก่อนนะครับผมนะว่าในเรื่องการเปิดซองต่างๆเนี่ย การเปิดซองการหาการ์ดต่างๆเนี่ยมันก็จะ มีวิธีการที่เราจะต้องใช้ เพชรนะครับผมนะซึ่งการ์ดที่เราจะต้องใช้เพชรเนี่ยก็คือจะเป็นพวกเปิดบล็อกกับ Structure Deck ต่างๆถูกต้องไหมครับ ซึ่ง ในการเปิด Structure Deck เนี่ยคือ เราสามารถใช้เพชรในการซื้อได้กล่องละครั้งนะครับผมยกเว้น Structure ของมุโตโยกิอันนี้เนี่ยที่ไม่สามารถใช้เพชรซื้อได้ต้องใช้เงินจริงซื้อเท่านั้นนะครับ นะส่วนที่ซื้อเพชรทั้งหมดเนี่ยจะซื้อได้แค่ ครั้งเดียวนะครับ ดังนั้นเนี่ยในเรื่องของ Deck Structure Deck EX ต่างๆเนี่ยถ้าใครจะจัดเอาครบ3นะฮะก็ต้อง เตรียมตังไว้นิดหนึ่งนะครับผมสำหรับเติมเปิดเข้าไปนะแต่ว่า Structure EX ตรงนี้มันก็ มี deck ที่ควรเปิดไม่ควรเปิดอะไรยังไงก็เดี๋ยวผมจะมาค่อยมาพูดกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับเดี๋ยวอันนี้เนี่ยผมจะพูดถึงการ เกี่ยวกับเพชรในเกมนะฮะ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือในการเปิดบล็อกนะครับผมเพื่อที่จะจัด deck นะฮะซึ่ง แต่ละบล็อกเนี่ยก็มันจะมีทั้ง main box และ mini box ออกมาต่างๆถูกต้องไหมฮะ แต่ว่า คนมือใหม่ที่จะเข้ามาเล่นเนี่ยจะเปิดเพชรจากบล็อกไหนดีจะเล่น deck ไหนดีล่ะอันเนี้ย คือเป็นสิ่งที่ผมว่าเดี๋ยวเราจะต้องมาพูดกันอีกทีหนึ่ง นะเพราะว่าทุกเดือนจะต้องมีกล่องใหม่เข้ามาตลอด และ deck ก็จะมี deck ใหม่มาเรื่อยๆ สำหรับมือใหม่ก็อาจจะแบบว่า deck นี้เข้ามาใหม่จะเล่นได้ไหมจะอะไรได้ไหมนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะค่อยอธิบายกันอีกทีนึงแล้วกันนะ ซึ่งในแต่ละบล็อกเนี่ย ในการเปิดเนี่ยก็ต้องใช้เพชร1ซองเนี่ยก็ต้องใช้50เพชร นะครับถ้า จะเปิดเนี่ย เราก็ต้องดูเอาพวก main box mini box เนี่ยมีจำนวนซองเท่าไหร่ถ้าสมมติว่าเราอยากเปิดครบเราก็ต้องคำนวณเพชรเอาละ ว่า1ซอง1ซองเนี่ยมี50เพชรถ้า100ซองหมดเหมาหมดบล็อกเลยนะได้ครบทุกใบเลย100ซองเนี่ยจะได้ใช้เพชรทั้งหมดเท่าไหร่อันนี้เราคำนวณแบบคร่าวๆไว้อะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งปัจจุบันตอนนี้เนี่ย main box กับ mini box เนี่ยก็จะต่างกันอยู่ประมาณหนึ่ง main box เนี่ยจะอยู่กล่องหนึ่งเนี่ย มีทั้งหมด180ซอง นะครับ ส่วนมินิจะอยู่ที่100ซอง นะ มันก็จะต่างกันกับ บล็อกเก่าๆซึ่งบล็อกเก่าๆเนี่ย บล็อกเก่าๆบล็อกใหญ่จะอยู่ที่200ซอง mini box อยู่ที่80ซอง นะครับ นะซึ่ง จะรู้สึกว่าบล็อกสุดท้ายที่อยู่200ซองหรือเปล่าตัวนี้ไหม นะ ไม่ใช่โอเคบล็อกสุดท้ายที่อยู่200ซองคืออยู่ในชุดที่ ชุดนี้นะครับผมนะที่เป็น main box เลยนะ200ซองนะครับอันนี้เนี่ยผม ก็ยังไม่อยากแนะนำให้ผู้เล่นเนี่ยใหม่ไปเปิดพวกบล็อกเก่าๆไอ้พวกนี้เพราะว่า การ์ดเนี่ยมัน เก่าแล้วก็ไม่สามารถที่จะ เอาไปจัด deck เอาไปเล่นอะไรได้มากมายนะครับ รวมถึงว่าในเรื่องการหาสามัญพวกนี้ผมว่ายังไม่ค่อยน่าแนะนำเท่าไหร่นะครับเพราะว่า ในเรื่องการแนะนำพวกหาสามัญพวกนี้ ผมแนะนำให้รอโปรลดราคาจะดีที่สุด นะครับมันจะมีเป็นบางช่วงเนี่ยที่ จะลดราคาโดยการใช้เพชรลงครึ่งหนึ่งนะ เซลล์เพชรลงครึ่งหนึ่งคือจากปกติเปิด1ซองเนี่ย50ซองเหลือ25ซองเอ้ยเหลือเปิด1ซองเหลือใช้25เพชรซึ่ง อันเนี้ยจะเหมาะแก่การเปิดหาของเก่านะครับตอนเนี้ยผมยังไม่แนะนำเท่าไหร่นะฮะ ซึ่งคนส่วนใหญ่ที่เขาไปหาของเก่าก็คือไปหาสามัญนี่แหละครับถ้าได้สามัญมาเขาก็รีหาของใหม่อะไรไปนะฮะ ก็รู้สึกว่าจะมีช่วงหนึ่งนั้นน่าจะเป็น KC ครับนี่แหละก็จะมีเพชรที่เขา ตั้งแต่บล็อกชุดที่1ถึงทุกชุดที่10นี่แหละครับ ที่จะเพชรลดราคานะฮะเพชรลดราคาลงมา จากใช้50เพชรเหลือ25เพชรโอ้โหผมก็รีบเปิดหาของทันทีไม่ต้องรอเลย นะก็ผมหาสามัญมาเพิ่มเติมได้ระดับหนึ่ง นะครับก็ช่วยได้เยอะเลย นะฮะรู้สึกว่าช็อปบล็อกนี้แหละผมไปหาได้ Cosmic Cyclone มา2ใบละ นะครับก็ถือว่าช่วยได้เยอะ นะฮะ แต่เดี๋ยวก็ต้องรอกลับมาอีกแล้วครับไม่ต้องรีบร้อนอะไรทั้งนั้นครับนะครับ นะเดี๋ยวเราก็ เดี๋ยวอันนั้นก็ถึงเวลาก็เดี๋ยวค่อยแนะนำกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ อันนี้คือผมอธิบายในเรื่องของเพชรที่ใช้เปิดกล่องนะเปิดซองนะอ่ะทีนี้เรามาดูกันว่าเพชรเนี่ย เราได้จากอะไรบ้างนะครับจากครั้งแรกที่เรา login มานี่ใช่ไหมฮะพอเรา login มาเข้า โหลดเกมเต็มตัวแล้วเนี่ยเราจะได้เพชรมาจำนวนหนึ่ง ใช่ไหมฮะ ทีนี้เราจะเอาเพชรนั้นไปต่อยอดยังไง นะครับผมนะวิธีการหาเพชรเลยง่ายๆคืออันดับแรก up state mission สังเกตนะครับผม mission state อันเนี้ยอยู่ที่ 33 ละ นะเวลา up state mission ทุก state mission เลยเนี่ยจะมีเพชรขั้นต่ำในการให้คือ 50 นะครับแต่ละ mission นะแต่ละ mission ในแต่ละโลก นะยกเว้นบาง mission ที่จะให้เพชรมากกว่า50ก็มี นะครับแล้วก็ ทำอัพไปเรื่อยๆนะฮะก็จะได้เพชรตรงนี้มารวมถึง ในเรื่องการปลดล็อกตัวละครด้วยเพราะว่าการปลดล็อกตัวละครเนี่ยมันต้องอัพ stage mission ถึงระดับหนึ่งมันถึงจะมี mission ของตัวละครให้ปลดล็อกออกมานะครับผมแนะนำนะในเรื่องการปลดล็อก stage mission เนี่ยควรจะ ให้ mission stage เนี่ยของภาคแรกเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสัก20นะครับนะแล้ว mission ตัวละครที่จะให้ปลดล็อกออกมาเนี่ยก็จะออกมาเกือบหมดละ นะครับ นะที่เหลือก็แล้วก็อันที่2คือการปลดล็อกตัวละคร การปลดล็อกตัวละครเนี่ย พอคุณปลดล็อกตัวละครออกมาในตัวละครที่เราเริ่มแรกออกมาเราจะมีให้เลือกแค่ตัวละครแค่2ตัวคือไคบะคาโยกิถูกต้องไหมครับ แล้วก็พอเราเล่นไปเรื่อยๆเราก็จะได้โจโนะอุจิมาแบบบังคับอยู่แล้ว นะฮะแล้วก็จะมีอันสึกับคุจากุใหม่นะครับซึ่ง5ตัวละครเนี่ยเป็น5ตัวละครบังคับของเรานะฮะที่เราจะต้องได้อยู่แล้ว นะครับต้องได้อยู่แล้วนะโดยไมเนี่ยจะไปปลดล็อกใน mission 10 ของ DM แต่มันก็ไม่ยากอะ mission 10 DM มันไม่ยากอยู่แล้วอะนะครับ มันก็น่าจะเข้าใจได้ง่ายดังนั้นปลดล็อกไม่ยากผมเลยไม่อธิบายในปลดล็อก mission ตัวละครทั้ง5ตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวละครอื่นก็จะถ้าเราปลดล็อกหมดเนี่ยมันจะมีทั้งหมดเนี่ยในตอนนี้นะมีทั้งหมด22ตัวละครและ22ตัวละครเนี่ย มีตัวละครที่มีเพชรตั้งแต่เลเวล1ถึงเลเวล30เนี่ยทั้งหมด20ตัวละคร นะครับผมเคยคำนวณแล้วว่า1ตัวละครเนี่ยถ้าเราอัพเวล30ขั้นต่ำนะ ทั้งหมด20ตัวละครเนี่ยจะตัวละครหนึ่งเนี่ยจะได้ประมาณ 1,290 เพชร นะครับถ้า20ตัวละครก็ประมาณ 20,000 กว่า นะครับ นะไม่นับ2ตัวละครมาใหม่ที่ไม่มีเลเวล3ไม่มีเพชรในตอนอัพเวล30นะ อันนั้นก็จะหายไป300แต่ว่ามันจะได้เป็นการ์ด นะครับ อันนั้นก็ตัดออกไปนะฮะแล้วก็ ผมไม่นับฝั่งพวก GX กับ 5D ถ้าหากว่าเรา ปลดล็อกหมดเลยนะครับโดยเพราะ GX เนี่ยก็ตัวละครก็ค่อนข้างเยอะสูสีกับ DM อยู่แล้ว นะครับตอนนี้นะ แต่ว่าถ้าใครปลดล็อก GX เนี่ยมันจะมีตัวละครบางตัวที่ยังไม่เข้าเกรดอย่าง น้องเลเนี่ยจะยังไม่เข้าเพราะว่าเพิ่งจะเข้ามาใหม่ในตอนต้นปีนะครับ ไซโอจูไดยูเบลเข้ามาหมดแล้วเชนซันเข้ามาหมดแล้วนะครับยูเบลเข้ามาหมดเลย นะถ้า GX นี่ก็มีกี่ตัว1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 14ตัว GX นี่ก็14ตัวนะฮะ ก็ถือว่าเยอะนะครับ แล้วก็ไฟดีอีกนะครับ ไฟดีเนี่ยก็จะยังไม่มีเข้าเกตอยู่ 2 ตัวก็คือของคารี่ร่างปกติกับเน็กซ์สกอตวินนะฮะ ก็อันนี้ก็เดี๋ยวรอลงเกตทีหลังก็ได้ นะครับ แต่ว่าถ้าหลักๆเนี่ยก็ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ตัว ไฟดีนี่ก็ 9 ตัวนะฮะ ถ้าพวกคุณขยันปลดล็อกตัวละครออกมา แล้วก็ปั่นเวลเนี่ย ยังไงอ่ะ อันเนี้ยเพชรที่จากการอัพเวลตัวละครอ่ะเป็นวิธีการหาเพชรได้ง่ายสุดแล้ว นะครับ เพราะว่าเราสามารถตีออโต้บอทในเมืองไป PVP อัพเวลได้ หรือว่าจะตีตัวละครฟาร์มเวลใน gate ก็ได้ นะครับ ซึ่งถ้าหากว่าคุณมีไอเทม ลูก Duel Orb เนี่ย ถ้ามีจำนวนเยอะพอควร คุณสามารถปั่นเวลตัวละครถึงเลเวล30 ได้ ซึ่งถามว่าทำไมถึงปั่นเวล30 ล่ะ เพราะว่า พอปั่นเวล30 แล้วเนี่ย level up มันจะง่ายขึ้นแล้ว ถ้าหากว่าตัวบอทเราอ่ะ มีประมาณ 9 ตัว มันก็สามารถอัพเวลได้ง่ายขึ้น ถูกต้องไหมครับ แต่ถ้าเวล30 ขึ้นไปอ่ะ มันจะอัพได้ แต่มันอัพช้า มันช้ามาก แล้วกว่าจะตันถึง45 ผมบอกเลยว่าโคตรเหนื่อย <coughs> ดังนั้นเนี่ยวิธีการอัพเวลเพื่อที่จะ เอาเพชรเนี่ย ส่วนใหญ่นะ คือไปปั่นให้ถึง 30 ให้เกือบหมดก่อน แล้วก็ค่อยๆปรับระดับปั่น อีกทีหนึ่ง นะครับ 3 นะครับผมก็คือจากการลงกิจกรรมต่างๆ รวมถึง ลง rank PVP นะฮะ กิจกรรมต่างๆ ก็คือพวกกิจกรรมที่ในเกมเนี่ย มาให้ทุกๆเดือนต่อเนื่องกันอยู่แล้วนะครับ เกมนี้เนี่ยจะมีกิจกรรมจัดให้ต่อเนื่องตลอดไม่มีหยุดนะครับผมพอหมดกิจกรรมนี้ก็มีกิจกรรมใหม่มาต่อเนื่องหลอดมันรันมาตลอดซึ่ง ถ้าคนเล่นบ่อยๆเขาจะรู้เลยว่า มันจะมี rerun มาเรื่อยๆนะครับ ยกเว้นว่ากิจกรรมใหม่จริงๆเลย อันนั้นมันก็ น่าจะตอนนี้ผมยังไม่เห็นมีใหม่ๆแล้วนะ ก็มีมาวนมาเรื่อยๆเดิมๆนะครับผมนะ แต่ว่าก็มีเพชรมาให้เรื่อยๆแหละนะครับผมนะ รวมถึงการลง rank PVP ต่างๆด้วย ซึ่งการลง rank PVP เนี่ย ข้อดีก็คือ มันก็จะมีเพชรมีของรางวัลให้นะครับ โดยเฉพาะพวกตั๋ว UR ตั๋วอะไรต่างๆนะครับ ถ้าเราเก็บหมดนะ อันนี้คือ มันขึ้นอยู่กับความขยันของผู้เล่นล้วนๆเลยว่าจะขยันลงแรงอะไรพวกนี้หรือเปล่ามากน้อยแค่ไหน นะครับ ก็ได้ของรางวัลเยอะแยะกันไปนะฮะ ยังไม่นับรางวัลใน rank up อีกนะฮะ ถ้า rank เอา up ขึ้นไปถึงสูงสุดก็คือ King of Game เนี่ยก็ได้เพชรถึง 200 นะครับ ก็ แต่ว่าผู้เล่นใหม่เนี่ยในเรื่องการอัพ rank เนี่ยผมก็ อยากจะแนะนำว่า อย่าไปหวังถึง rank ถึงKing of Game อะไรเลยนะครับ เพราะว่า deck เรามาใหม่เนี่ยเราค่อนข้างจะเสียเปรียบกับผู้เล่นคนอื่นอยู่แล้ว ดังนั้นเนี่ย ผมแนะนำว่าเล่นไปถึงระดับ Silver ถึง Gold Platinum ได้ก็โอเคแล้วล่ะ นะครับเพราะว่า rank ตอนนี้เนี่ยมันก็ไม่ยากเหมือนสมัยก่อนแล้วคือแพ้ไม่มีการตก rank ยกเว้นว่าคุณถึง Legend Rank เท่านั้นเอง นะ <coughs> ฮะดังนั้นต่อให้คุณแพ้ไปเท่าไหร่อะไรยังไงถ้า คุณมีความขยันมีคุณมีใจอยากตั้งใจอยากเล่น เดี๋ยวมันก็ขึ้นเองนะครับยกเว้นว่ามันขึ้นไม่ไหวแล้วแม่งแพ้แบบไม่ไหวอะไรอย่างนี้เราก็ พักไปก่อนเราก็ฟาร์ม up เวลตัวละครไปหรือว่าเราลง rank เก็บ skill ตัวละคร up อะไรอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะฮะเก็บ win ไปให้ครบอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ นะดังนั้นเนี่ยในเรื่องการลง rank เนี่ยคือผมไม่อยากให้ผู้เล่นใหม่คาดหวังว่าเฮ้ยลง rank ใหม่กูจะต้องเอาถึง King of Game เลยกูจะต้องให้ถึง rank สูงๆได้เลยมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย ถ้าคุณไม่มี deck แบบ full พอนะฮะ นะครับ อันนี้คือรางวัลของต่างๆนะครับแล้วก็กิจกรรมที่เล่นพวกแต่ duel อย่างนี้ก็จะมีเพชรให้เก็บนะฮะก็เก็บสะสมไปเรื่อยๆนะครับผมนะแล้วก็อันที่4ก็คือการเข้า Duel School การเข้า Duel School มันคือการฝึกของเรา มันคือการฝึกเทคนิคต่างๆของเราโดยเฉพาะ Duel Quiz ระดับ1 2 3 ดาวเนี่ยคือมันเหมือนการฝึกเทคนิคของเราอะเพราะว่าเราลง rank ไปอะเราจะเจอคนเล่นต่างๆซึ่งมันมี play ที่เล่นโหดๆก็มี play เล่นที่แบบมีพลาดก็มี นะครับอันนี้เนี่ย Duel Quiz เนี่ย มันจะช่วยการสอนเราในเรื่องการใช้การ์ดต่างๆแล้วเรื่องการอ่านเอฟเฟกต์นะฮะอันนี้เนี่ย เป็นแหล่งเก็บเพชรอีกอันหนึ่งนะครับพอเราฝึก Duel Quest เนี่ยมันก็จะแจกเพชรให้ด้วยแต่ นะครับผมนี่ แล้วก็ที่สำคัญคือเวลาการ์ดออกใหม่ทุกบล็อกใหม่เวลาการ์ดออกมาเนี่ย จะมี Duel Quest ให้เล่นตลอด ให้เก็บเพชรเล่นตลอดเลยนะครับผมนะ รวมถึง deck loaner deck loaner คืออะไรคือ deck ที่เวลามีการ์ดออกมาใหม่ใช่ไหมฮะเวลาชุดการ์ดออกมาใหม่ เขาก็จะปล่อย deck ให้เรามายืมเล่นในแต่ละบล็อกเนี่ยจะมี deck loaner ให้อยู่2 deck นะครับอันเนี้ยสามารถทำให้เราตัดสินใจได้ง่ายขึ้นว่า เฮ้ย deck เนี้ยแม่งเก่งเปล่าวะ deck นี้น่าเล่นหรือเปล่า เฮ้ย deck นี้เล่นง่ายไหมนะครับ อย่างชุดนี้ง่ายๆอย่างชุด Future Horizon เนี่ยจะเป็น deck Super Heavy Samurai ซึ่งผมมองว่า deck เนี้ยแม่งโคตรเก่ง deck เนี้ยแม่งโคตรเก่ง เก่งเหี้ยๆคือแบบเห็น loaner deck แล้วลองเล่นเลยแบบเชี่ย deck เนี้ยแม่งโหดสัตว์ว่ะ คือฝึก synchro ให้เป็นอะไรให้เป็นนะโอ้ deck ดีแม่งโหดมาก โหดมากเลยคือถ้าไม่เจอแบบพวกที่แบบ skill ฝังหลุมอย่างพวก No Mortal อะไรพวกเนี้ยผมว่าแม่ง Super Heavy Samurai ถือว่าแรงเลยอะ deck ที่เก่งแบบ พอสู้ขึ้นไประดับสูงๆ legend นะครับแล้วบางคนเนี่ยก็เอาขึ้น King of Game ได้เลยนะฮะสำหรับ Super Heavy Samurai นะครับ เนี่ยคือแบบเอามาลองเล่นแล้วแบบโอ้แม่งโหดจริงนะครับ แล้วก็ เนี่ยคือเราสามารถเลือกตัดสินใจได้เอ้ย deck เนี้ยลองเล่นแล้วแม่ง work เปล่าวะเอ้ยเนี้ยนั่นหรือเปล่าถือว่าเป็นการฝึกไปในตัวด้วย นะครับว่าเอ้ย deck นี้แม่งชอบแล้วเล่นดีปะวะอะไรเงี้ยนะครับนะ อันนี้ก็ คือหลักการนะครับ อันเนี้ย ก็ควรจะเข้ามาเก็บนะครับเข้ามาเก็บเพราะว่าเราจะได้รู้ด้วยว่า เฮ้ยชอบเปล่าวะ deck นี้แม่ง น่าเปิดไหมน่าคุ้มไหมอะไรอย่างนี้นะครับเป็นการที่แบบว่าเราสามารถตัดสินใจด้วยตัวเองได้ด้วย นะครับเพราะว่าในเรื่องของการจัด deck การ build deck ต่างๆเนี่ยผมพูดเลยว่าไม่มีใครที่จะสามารถที่จะ ตามใจคุณได้ 100% หรอกว่าคุณอยากได้ deck อะไรเพราะบางทีผมอาจจะแนะนำผิดๆไปก็ได้หรือแนะนำถูกๆไปก็ได้ นะครับเพราะว่าการตัดสินใจจัด deck มันอยู่ที่ตัวคุณ นะครับ พวกยูทูบเบอร์ต่างๆนะครับ เป็นแค่คนแนะนำแนวทางเป็นคนแนะนำชี้ ในการจัด deck ว่าควรหาการ์ดใบไหนอะไรยังไงแต่สุดท้ายคนที่จัดก็อยู่ที่ตัวคุณ นะครับแล้วก็อันที่4ก็คือจากการหาของต่างๆในเกม นะครับจะมีอยู่4จุดนะครับผมนะที่เรากดแล้วเนี่ยอาจจะได้เพชรนะครับก็คือจุดแรกคือ น้ำพุนะฮะน้ำพุเนี่ย ก็จะได้นะครับ อันที่2คือโคมไฟนะฮะ จุดที่3คือจุดตรงนี้นะฮะ ถ้าได้เกมนะครับจะเป็นรูปโป่งต่างๆนะครับในแต่ละโลกนะ ส่วนอันที่4เนี่ยมันจะมี2จุดนะจุดนี้จะมี2จุดคือ1ถังขยะ อันที่2คือ Street Replay อันเนี้ย Street Replay เนี่ยอันเนี้ยได้แน่นอนถ้าคุณกดเข้าไปดูจะได้5เพชรนะครับผมซึ่งอันนี้เนี่ยจะดูได้ครั้งเดียวและได้เพชรครั้งเดียวนะ ได้เพชรครั้งเดียวนะคือครั้งแรกที่เรากดเข้าไปดู แล้วถ้าเราดูครั้งต่อไปคือจะไม่ให้เพชรแล้ว นะครับ โอเค เราก็ข้ามนี้ไปแค่นั้นฮะ เอาจบ เราก็ได้เพชรของเรา ครับ พอเราดูแล้วมันจะบอกว่าไอเนี้ยได้เพชรเรียบร้อยแล้วนะครับจะดูซ้ำ อันอื่นไหมแล้วแต่นะครับอันนี้คือสถานที่ต่างๆนะครับผม4จุดนะฮะที่ผมแนะนำไปในการกดหาเพชร นะครับซึ่งแต่ละโลกเนี่ยมันจะซ่อนอยู่ไม่เหมือน ซึ่งแต่ละโลกมันจะซ่อนอยู่นะครับผมแต่ว่าทั้งจุด4จุดเนี่ยก็จุดเดียวกันหมดเลยนะทั้ง4โลกก็ลองไปกดวนหาดูนะครับแล้วก็สุดท้ายก็คือจากโบนัส ที่เป็นLifetime Mission นะครับผมซึ่งอันเนี้ยมันจะมีโบนัสเวลาเราทำต่างๆเช่นเรา login ครบ50วันได้เพชรพิเศษ login ครบ75วันได้เท่านี้ play ครบ 3,000 duel ได้แล้ว แล้วก็ตัวละครเนี่ยถึงเลเวล10กับ30จะได้เพชรโบนัส Lifetime Mission อีกอย่างละ50นะครับ อันเนี้ยก็เป็นแหล่งสะสมของเรานะฮะถ้าหากว่าเราอัพเวลตัวละครจนถึงเลเวล10กับ30ใช่ไหมฮะ เราจะได้โบนัสเพชรจาก Lifetime Mission อีกอย่างละ50ด้วย นะครับก็ผมถึงบอกว่าทำไมถึงแบบว่าแนะนำว่าให้ปลดล็อกตัวละครแล้วอัพเวลตัวละครไปเพราะว่ามันจะได้ตรงนี้ตรงโบนัสได้อีกนะครับผม อันนี้ก็คือ <coughs> วิธีการหาเพชร ต่างๆทั้งหมดในเกมนะครับเพื่อที่จะเอามาเปิดซองจัด deck นะฮะ เดี๋ยวส่วนวิดีโอหน้าสำหรับมือใหม่เนี่ยผมจะแนะนำ ในเรื่องของการเริ่มต้น deck สำหรับผู้เล่นใหม่ ว่า ควรจะเปิดกล่องไหนเปิด deck structure ยังไง นะครับและจัดได้ยังไงสำหรับผู้เล่นใหม่เพื่อให้เล่นง่ายและต่อยอดสำหรับเปิดเพชรไปหาของสำหรับเล่น meta ในปัจจุบันนะครับ ก็สำหรับวิดีโอนี้ก็ขอจบเท่านี้ก่อนนะครับผมนะก็เดี๋ยววิดีโอหน้าเดี๋ยวผมจะ ทำเรื่องแนะนำการ จัด deck เบื้องต้นสำหรับคนมือใหม่สิ่งที่ไม่รู้จะทำยังไงจะเล่นยังไงนะครับแต่วันนี้ก็ขอเท่านี้ก่อนพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับสวัสดีครับ